LAOLIFE
สบายดี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในรายการ LAOLIFE แม่นแล้ว
LAOLIFE พบกันเป็นประจำกับนุถาอนุถาลาสวงศ์แล้วพร้อมด้วย
บ๊อบบี้อัศวินสำหรับ
และรายการของพวกเราบ๊อบบี้มีอย่างน่าสนใจแด
มีสามช่วงขึ้นไป มีทั้งไกด์สไตล์เป็นระยะที่ว่าจะพาทุกท่านนี่ไปเที่ยวบอนที่ว่าแปลกหูแปลกตาที่หลาย ๆ ท่านผู้ชมยังบ่เคยได้ไปแม่นบ่
แมน
สองมาแมน
จะพาไป Beauty Style อีกแล้วก็จะพาไปท่องเที่ยว
Beauty Style
จะพาไปช็อปชิล
แม่นแล้ว ชิค
ชิคทุกอย่างครบวงจรสำหรับในตอนนี้พวกเราอยู่ใส่บอบบี้
เขาใหญ่
และสถานที่แห่งนี้ก็คือ
สถานที่ Speed Card
เขาใหญ่สปีดคาร์นั่นเองเนาะ
มาแล้ว
พวกเขาจะพาบรรดาท่านนี่มาแข่งรถ
มาแข่งรถเลยแบบนี้
ฮับพ้องวมวลมันเต็มที่เพื่อกิจกรรมที่เหมาะสมของพวกเขาเองค่ะขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเองเนาะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนบ๊อบบี้ก็ถือเปลี่ยนกันใส่ชุดนี้ครับนี่ก็อยากว่า
อยากว่าเดี๋ยวเคียงๆหน่อยหนึ่งเนาะจะขออนุญาตหลายๆนั่นเองเนาะเอาเป็นว่าในตอนนี้บรรยากาศของพวกเราโดยเฉพาะในระยะใกล้ใต้จะม่วนจะมันและที่สำคัญความม่วนซื่นนี้ล้อถ่ายกันอย่างแน่นอนบ๊อบบี้พร้อมแล้วหรือยัง
<laughs> มาละ พร้อมแล้ว
ไปกันเลย ท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาทางด้านในกันแล้วกันกับเขาใหญ่สปีดคาร์เย่
แม่นแล้ว บ๊อบบี้พร้อมแล้วที่จะโชว์ฝีมือในการขับรถ
บ่ได้พร้อมที่จะเสียละตี
เฮ้ย
นี่เพราะว่ามือนี้เนาะก็คือพวกเราจะมาแข่งขับรถโกคาร์ทนำกันแต่ว่าการแข่งขันนี้แน่นอนแล้วถ้าสมมติว่าไปขับธรรมดาแบบซี่นี่ก็บ่น่าสนใจแน่นอนอยู่แล้วการแข่งขันกีฬาของพวกเรานี่ต้องมีแพ้มีชนะแม่นหรือบ่บ๊อบบี้
แม่นแล้ว สิตั้งกฎเหรอ
ตั้งกฎกติกาแน่นอนเลยตอนนี้นุถาตกลงกับท่านผู้ชมแล้วบ๊อบบี้
จัดมาจัดมาทุกอย่างบ๊อบบี้ขับได้เบิด ถามท่านผู้ชมเมืองว่าเพิ่นตกลงน้ำถาแล้วหรอ
ท่านผู้ชมต้องต้องตกลงอย่างแน่นอนถ้าฮู้กติกาของนุถานั่นเองเนาะก็คือว่าถ้าสมมติว่าไผแข่งขับรถแล้วเสียหรือว่าบ่ชนะนั่นเองเนาะคนคนนั้น
<laughs> ผู้นั้นเลี้ยงเข้า
บ่เกี่ยวกับเขาแล้วตอนนี้นะว่าเรื่องของเกียรติศักดิ์ศรีที่ใหญ่กว่านั้นแล้วบ๊อบบี้เบิ่งข้างหลังก่อนเบิ่งข้างหลังก่อนเป็นอีหยัง
อ้าว House Farm ว่าซั่น
House Farm เนาะเป็นฟาร์มแกะท่านผู้ชมเขาจะเฮ็ดอย่างเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมก็คือเป็นการไปทำความสะอาดคอกแกะบ๊อบบี้พร้อมแล้วหรือยัง
ป้า อ๋อเป็นล่าง พร้อมแล้วสิดมกินแกะบริสุทธิ์
รู้สึกว่าบ๊อบบี้เป็นคนหนึ่งที่มักทำความสะอาดท่านผู้ชมก็คือมื้อนี้บ๊อบบี้จะต้องเสียอย่างแน่นอน
ไม่แล้ว
ถ้าเสือเชื่อมั่นในตัวเอง
ท่านผู้ชมกับฮู้ว่าผลมันสิออกมาเป็นจังใดอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าถามเรื่องนึงกันเนาะว่าใครจะได้หรือเสียนั่นเองแต่ว่าตอนนี้บ๊อบบี้เขาไปถามกันก่อนเนาะว่า
<laughs> แม่นแล้ว เอาไปสอบถามกันนะ
อายุของนุถานี่จะสามารถขับได้แล้วหรือยัง
อัน
ต้องถามกันก่อนไปถามกันเนาะ
<laughs> ไปไป โอ้โห
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
นุถาอยากพูดเรื่องนึงก็คือว่าอายุต้องจักปีที่คอยเข้าได้นะเอ้ย
ก็ต้องเริ่มตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไป
เจ็ดปีมาแล้ว
เจ็ดปีอุ้ยผ่านผ่านผ่านแล้วสิบห้าปีดิ
ความสูงเนี่ยวันนี้
ບໍ່ກ່ຽວ
ຄວາມສູງເຮົາຈະແຍກ ຈະມີລາຄາທີ່ເຮົາຕ້ອງແຍກອອກຈາກກັນ ເດັກນ້ອຍທີ່ສູງບໍ່ເກີນ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມສິບ ຊັງຕີແມັດ ເຮົາກໍຈະມີສ່ວນຫຼຸດໃຫ້ ລາຄາຈະຢູ່ທີ່ປະມານ ແປດສິບພັນກີບ ຖ້າສູງເກີນ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມສິບ ຊັງຕີແມັດ ກໍຄື ເກົ້າສິບສອງພັນຫ້າຮ້ອຍ ກີບ
อ๋อ ນຸຖາໄດ້ลดราคาแล้วสินี่
ຫຼາຍກວ່າ ເພິ່ ນໂອ້ໂອ້ຍນຸຖາໄກແລ້ວໄກແລ້ວ ເພິ່ນເພິ່ນຈະຈຳກັດຄວາມສູງນຳອີກ ກໍຄືວ່າຄວາມສູງຖ້າສົມມຸດວ່າຕ່ຳກວ່າ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມສິບ ຊັງຕີແມັດເພິ່ນກໍຈະຫຼຸດລາຄາພິເສດໃຫ້ ແຕ່ຖ້າສູງກວ່າ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມສິບ ຊັງຕີແມັດເພິ່ນກໍຈະໄລ່ເປັນລາຄາປົກກະຕິ ອ່າ ແລ້ວຢູ່ນີ້ນີ້ໂມງເປີດປິດເດ
ไกลแล้ววะ แมน ประมาณ อ๋อซ้ำ แม่นแล้วโมงเปิด
ເຮົາຈະເປີດຕັ້ງແຕ່ເກົ້າໂມງເຊົ້າ ແລະ ປິດຫົກໂມງເນາະ
อ๋อ แล้วมันมีสูตรให้บ่
ຊຸດມີເຈົ້າ ເຮົາກໍຈະມີເຊບຕີ້ໃຫ້ ຈະມີໝວກກັນກະທົບໃຫ້ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ ຖ້າຈະມາຂັບໂກຄາດທີ່ເຮົາກຽມເກີບໄວ້ໃຫ້ມາເລີຍ ເຈົ້າ ເກີບຜ້າໃບ ຫຼື ອັນໃດກໍໄດ້ທີ່ວ່າສະບາຍຕີນ
อ๋อแต่ปี
ແລ້ວກໍມີອີຫຍັງທີ່ຕ້ອງຈຳກັດອີກບໍ່ເອື້ອຍ
ກົດກະຕິກາກໍຄື ຊື້ປີ້ແລ້ວກໍຕ້ອງລົງທະບຽນ ເຊັນຍິນຍອມກ່ອນການຫຼິ້ນ ເຮົາກໍຈະມີກົດຂອງເຮົາ ເຊິ່ງລາຍລະອຽດທາງດ້ານນີ້ເລີຍ
ອໍທ່ານຜູ້ຊົມຕອນນີ້ຂໍອະນຸຍາດກອກນີ້ກ່ອນລົງທະບຽນແລ້ວກະຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາຈະໄປປ່ຽນຊຸດພ້ອມໆກັນເນາະບອບบี้
แม่นแล้วเจอกันเลย โอเค ตอนนี้เขาก็สิมาเลือกเครื่องกันเนาะทุกท่านเนาะ
ແມ່ນແລ້ວໂອ້ຍນຸຖາຈະໄດ້ໃສ່ຊຸດໃດເນາະ
เอาผมเอาตัวนี้ก่อนซะสัน
ນີ້ເປັນ ອ່ະດຽວນຸຖາກັບບອບบี้ໄປປ່ຽນຊຸດທ່ານຜູ້ຊົມຫຼັງຈາກປ່ຽນຊຸດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເຮົາກໍຈະມາ
เลือกหมวกกันน็อก
ເລືອກ ໝວກ ກັນກະທົບ ເຢ້
ได
ມາແລ້ວໄດ້ ສຳລັບບອບบี้ป๊า
้ <laughs> พร้อมแล้วพร้อมแล้ววะ
อืม ດຽວດຽວດຽວອີກป๊าบໂອເຄ ເລີຍ ນຸຖາເດ້ນຸຖາເດ້ຄືບໍ່ຄືບໍ່
คือนักแข่งบ่บันนี้ คือนักแข่งรถหลายคน
ບອບบี้
อ๋อยอมาเขามาเลือกหมวกพี่นะ
ນັກແຂ່ງເຂົາເອີ້ນນັກ ແຂ່ງ ອ່າເລືອກໝວກເລີຍແໝເລືອກໝວກ ໄດ້ແລ້ວມັນ ບອ
โอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันมีกฎอีกอันหนึ่งนะทุกท่าตัวนี้สำคัญเลย
ອ່າ ก่อน
อธิบายให้ท่านผู้ชมดูมั้ยอย่าง
ອັນນີ້ເປັນອັນງວມຜົມເພື່ອເປັນການທີ່ວ່າກັນ ຄວາມຊື້ນ
กันความชื้นไว้
ອ່າບໍ່ໃຫ້ສິ່ງສົກກະປົກ ຈາກຜົມເຮົາໄປຕິດໝວກກັນນັອກແລ້ວກໍ ບໍ່ໃຫ້ຈາກໝວກກັນນັອກມາຕິດຜົມ ເຮົາ
สกปรก นั่นแล้ว เพราะว่าหลายคนก็สิใส่น้ำกันอยู่แล้วอันนี้มันเป็นกฎ
ອ່າເຮົາ ຕ້ອງຮັກສາ ຄວາມສະອາດ ກັນແມ່ນແລ້ວ
ของทางอ่าสปีดค่าเนาะโอ้ นี่อย่างนี้
ບອບบี้ພ້ອມກັບຫ້ອງຜ່າຕັດແລ້ວ
<laughs> ใส่ใส่หูนะบ่
ໂອເຄ ໃສ່ເລີຍ ແຕ່ເນື້ອຫານີ້ຕ້ອງເກັບຜົມໃຫ້ລະອຽດເລີຍເພິ່ນບອກວ່າ ຕ້ອງໃຫ້
สำหรับผู้หญิง
ມາແລ້ວຫົວຜົມຄືເພິ່ນຈະ ມີຢ່າງວ່າຜົມໃຫ້
บ่มีใส่
ທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບຕອນນີ້ພວກເຮົາກຽມພ້ອມແລ້ວ ເຮົາໄດ້ລົດມາແລ້ວ
ສອງຄັນ
ເບີສີ່ກັບເບີສິບສີ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ເບີສິບສີ່ຂອງບອບบี้ແມ່ນບໍ່
ແມ່ນແລ້ວ ຕໍ່ນຸຖາອອກກ່ອນເດີ້
ໂອເຄ ໂອເຄ ต้องเชียร์เบอร์สี่เบอร์สี่ให้นุถาให้นุถาชนะให้ได้แต่เราต้องขออธิบายกติกากันก่อนซะท่านผู้ชมจื้อหน้าบ่
ຢ້ານຜູ້ຍິງເສຍປຽບ ໂດຍ ຈັກຮອບ ກໍບອກກັບທ່านผู้ชมมีຫ້າຮອບແມ່ນເນາະ
มาแล้วเนาะสำหรับการแข่งแต่ละฮอบแบบที่และกะถ้าสมมุติว่าในการขับรถแข่งของพวกเรานี่นะถ้าสมมุติว่ามันไผขี่ไปแล้วต่ำหลายที่สุดเนาะหรือว่าเฮ็ดให้รถ
ຫ້າ ຮອບ ແມ່ນແລ້ວ ເພິ່ນກໍ ຈະໃຫ້ຢຸດ
แม่นแล้วก็รถก็คือ
ເພື່ອຄວາມ ປອດໄພ ຂອງຂອງຄົນຂັບແນ່ແລ້ວ ກໍ
ของเรา ของรถนำ
ຂອງລົດ ຂອງເຂົາເຈົ້າແນ່ແມ່ນ ແລ້ວ
แม่แล้วแล้วก็เพิ่นจะมีเป็นการยกป้ายให้ถ้าสมมุติว่าเป็นฮอบใกล้จะสุดท้ายแล้วเพิ่นก็ถือว่าจะยกป้ายให้เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นฮอบสุดท้ายแล้วเพิ่นก็จะป้าย
ຮອບ ສຸດທ້າຍ ແມ່ນແລ້ວ
stop
stop
หยุดเลยแปลว่าคนนั้นชนะคนนั้นออกก่อนแม่ละลองเบิ่งดูว่ามื้อนี้ไผจะได้เป็นคนไป
ບອກວ່າ ຢຸດເລີຍ ແປວ່າຈົບ ເກມແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ ໃຜຊິ ເຫັນປ້າຍ stop ກ່ອນໃຜເນາະ
เอาไปว่าพร้อมแล้วนะคะขึ้นเบอร์สี่เนาะแม่นบ่
ໂອເຄ
โอเคขอบใจ ท่านผู้ชมเบิ่งจากสภ ອາການນີ້ກໍຄົງຈະຮູ້ແລ້ວກ່ຽວກັບຜົນການແພ້ການຊະນະ
ฟ้าบุญยุติธรรมเลย
บอบบี้ไม่ต้องเสียใจไปไว้ฮอบหน้าเดี๋ยวนุ่นหาที่แบบที่ซอฟลงก็หนีก็ได้ไป
เดี๋ยวเบิ่งคอแกะก่อนเป็นยังไง
<laughs> เดี๋ยวบอบบี้บ่ต้องเบิ่งเลยนะเดี๋ยวเจ้านันหาสิพาไปส่งเลย
ไม่อย่างบูบี้ขี่ตั้งมาห้าหกรอบนุ่นหาขึ้นมาฮอดก่อนวะ
บอลกับบอลหาเหยียบเลยเต็มที่สปีดเลยท่านผู้ชมบอกว่ามันสุดยอดอีหลีไผ่ที่ม้าเขาใหญ่แล้วบ่ได้มาแห่งนี้นี่บอกเลยว่าพลาดทุกคนที่มาเขาใหญ่แล้วมาความท้าทายเกี่ยวกับการแข่งสินะต้องได้มาแห่งนี้แม่นแล้วโดยเฉพาะแมนเซเลบศิลปินดาราจากทางประเทศไทยของเรานี่นะ
แม่นแล้ว ความไวเนาะ แม่นเหรอ
แม่นแล้วเพิ่นจะมาแข่งอยู่นี่ตลอดเลยได้เพิ่นจะนัด
ดาราลาวก็มาคือกัน
แล้วเราก็มาเช่นเดียวกันเนาะมื้อนี้พวกเราก็พามาอีกมาให้แต่ละคนได้ลองฮู้ว่าสถานที่แห่งนี้นี่
อืม แม่นแล้ว สำหรับทุกคนที่มักความไวความซิ่งแบบนี้ต้องได้มาที่นี่เลย
แม่น ถูกต้องแล้วคืออย่างกับพวกเขาในตอนนี้นี่อยากจะลงไปแข่งอีกรอบแต่ว่ามันฮอดโมงแล้วที่คนบางคนจะต้องไปล้างคอกแกะท่านผู้ชม <laughs> เอาเป็นว่าในระหว่างที่บ๊อบบี้ล้างคอกแกะนี้ค่ะแกที่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆด้วยกันพายางชมวิวอ้อมหอบเนาะภายในสถานที่แห่งนี้ซะเนาะ
ดอย ดอย
สู้ๆบอบอบบี้พร้อมแล้ว
ฟ้าบุญยุติธรรม
<laughs> อ่ะบ๊อบบี้บ่พร้อมแล้วก็ต้องพร้อมเลยแหละสำหรับในตอนนี้เอาเป็นว่าเขาไปให้กำลังใจบ๊อบบี้ในการล้างคอกแกะกันเลยเย้ แล้วตอนนี้ถ้าบ๊อบบี้ซีอนามัยข้อแก้ของพวกเขานี่จะขาดสิ่งนี้ไปบ่ได้อุปกรณ์สำคัญเลยเอาไปเลย
<laughs> นั่นคือฟอยแฮร์รี่พอตเตอร์
บอกเกี่ยวโบแมนโบแมนให้ต้องไปกวนบ๊อบบี้เอาให้สะอาดเบเลยเด้อบอลนี่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวหาจะมาเช็คเรียกเบิร์ทีนี่
โมเมน ต้องหาเช่นอย่าง
หาสิป้อนนมแกให้เอาล่ะสมมติว่าน้องแกไปวุ่นวุ่นบ๊อบบี้ตอนบ๊อบบี้กวดเด้
ฟ้าบุญยุติธรรมคือเก่าอีกแล้ว
จังไหนหาต้องป้อนนมแก
ผู้ชายนี่เอ้า
อ่ะบริการเลยค่ะ ฮ่าฮ่าบ๊อบบี้บ๊อบบี้แบบนี้นะนี่นะ แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวให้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 หมูกินนะ
ป้อนครบเนี่ยเด้อ
โดย
ร้อนไปพุ่นดูสิกวดนี่นะ
เอาพี่พี่ลุกลุกลุกมาพี่ นี่นะ
โอ้ขี้แก
ฟังความอีก
เกิดมาสิ
บ๊อบบี้โอ้แพงแพงแพง
โอ้โมแมน บ้า
ให้น้องแก้กินแทนเนาะ เฮ้ยบ๊อบบี้
เอ้ามันยืนอย่างนี้กวดอยู่ <laughs> สะใจเด้
นี่บ๊อบบี้
ด้วย
พาไปกินชิวๆให้กำลังใจเฮ็ดเวียกเมื่อยเด้
เลี้ยงอ่ะ
ได้ได้ได้
โอเค
เอาไงเต็มที่
นุทาขึ้นไปนั่งให้บอบบี้เบิ่งดู
ที่ดีบ๊อบบี้
<laughs> เยี่ยมกันไป
อันที่จริงแล้วเขาบ่ขึ้นไปก็ได้บ๊อบบี้ค่ะเวลาที่เขาที่ถ่ายรูปหญิงที่คณะเขาก็ตั้งกล้องไว้อยูรูปกัน
แม่ ทำท่าเอา
เด้ก็เห็นหมดเลย วิธีการถ่ายรูปหรือเซลฟี่ท่านผู้ชม
มุมกล้องเอิ้นมุมกล้อง
มุมกล้องสวยทั้งนั้นเลยเนาะอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่แบบว่า มีครบหมดทุกอย่างเลย
แปลกตา
โดดไปแล้วมีถังเหียนนะบ๊อบบี้เวลาที่ที่ทีมถัง
อ๋อสิต้องต้องได้ดึกขึ้นสิเนาะ ทุยโมเมน
มีซองเลยซองจดหมายเนาะมี
ป้าจูไผอยู่บ้านหลังนี้แล้วแม่นล้มกันบ่ฮู้เรื่องนะ คนละเรื่องเลย
มันเป็นการแบบว่าสร้างสีสันเป็นไอเดียใหม่
แม่น
ให้เขานี่ได้ผ่อนคลายความตึงเครียดเพราะเขาเฮ็ดเวียกมาเมื่อยเขาก็เมื่อยเด้เขามาผ่อนคลาย
เวลาเขาว่าผ่อนคลายที่เขาเห็นอย่างเอียงแปลกตานิดนึงมันก็เห็นให้เขาผ่อนคลายไปแล้ว
ตาอ่ะบ๊อบบี้มีบอลนางด้วยหันไปนางปะไปพักผ่อน
เมื่อย
มาแล้วอ่าน้ำของพวกเขาน้ำปลอบใจบ๊อบบี้
ขอบใจนุทาที่มาเลี้ยงบลูเบอร์รี่ดิเอาละ
ลองชิมมึงละซัดโอ้ยสด
อ่าเย็นสบาย
ยกความร้อนทิมมาเลย
แมนขอนั่งชิวๆกันตอนนี้
ชิวก็ไม่รับ
<laughs> จะเป็นมันแซ่บกว่าแถววันเนาะ
สุดยอดสุดยอด
กินน้ำก้อนนะ
อ่าสดชื่นอีหลีเนาะสำหรับมือนี้ก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลแกนุถาและกับบ๊อบบี้
แม่นแล้วขอบใจหลายๆนุทาที่มาเลี้ยงน้ำบอบบี้ และก็ขอขอบใจ
สถานที่นั่นเองเนาะจะเห็นให้พวกเรานี่ได้มีกิจกรรมที่ดีๆ ในท้ายอาทิตย์แบบนี้นั่นก็คือ เขาใหญ่สปีด
Speed Kart
ใครที่ว่ามาเขาใหญ่แบบนี้ที่ว่ามาความท้าทายทางด้านแข่งรถ
กิจกรรม มวนๆแบบ
ถูกต้อง
สามารถลิ้นน้ำมูหลาย ๆ คนได้ดิต้องได้มาที่นี่เลย
ถูกต้องแล้ว
เพราะว่ามันมีครบสุดอยู่นี่
แมนเนาะและก็ขอขอบใจหลายๆสำหรับในสถานที่ชิลๆแบบนี้นั่นเองเนาะกันกับ House Farm Coffee สามารถมานั่งชิลกันได้สำหรับในอาทิตย์นี้ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อและสำหรับในตอนนี้ในระยะหน้าของพวกเรากับระยะ
แม่นแล้ว
Beauty Style จะมีอีกที่น่าสนใจนั้นพวกเราไปพบกันเลย
กันเลย